สวัสดีครับทุกคนครับ มี drama วงการแพทย์มาเล่าให้ฟังนะครับ หลายๆคนคงเห็นในสื่อสังคมออนไลน์หรือว่าโซเชียลนะครับ เพราะว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะไวรัลไปแล้วนะครับ เรื่องราวเนี่ยเกิดขึ้นระหว่างใช้คำว่าอาจารย์กับลูกศิษย์นะครับ แต่ว่าในวงการแพทย์โรงเรียนแพทย์จะเรียกว่าอาจารย์หรือว่าสตาฟนะครับ ส่วนลูกศิษย์ก็จะมีหลายระดับนะ มีลูกศิษย์ที่ยังไม่เรียนจบแพทย์นะครับ ก็จะเป็นนักศึกษาแพทย์ แต่ในกรณีนี้เนี่ยเป็นลูกศิษย์ที่จบแพทย์แล้วนะครับ แล้วก็กลับมาเรียนเพื่อต่อยอดเพื่อให้เชี่ยวชาญมากขึ้นหรือเรียกว่าแพทย์ประจำบ้าน หรือว่า Resident นะครับ กรณีเนี่ยขอสมมุตินะครับ เพราะว่าจริงๆผมเองเนี่ยก็ทราบทั้งอาจารย์ที่อยู่ในข่าวทั้งอะไรหมดแล้ว แต่ว่าเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนนะครับ ขออนุญาตใช้เป็นตัวย่อแทนนะครับ เรื่องเนี่ยเกิดขึ้นกับมหาลัยแห่งหนึ่งนะครับ ชื่อดังแล้วกันนะครับ แล้วก็มีอาจารย์อยู่ในเรื่องเนี่ยสองคนนะครับ มีอาจารย์ A เป็นผู้ชาย อาจารย์ B เป็นผู้หญิง แล้วก็แพทย์ประจำบ้าน C นะครับ เกิดเหตุเนี่ยน่าจะเป็นเกิดความไม่พอใจกันมาอยู่ก่อนนะครับ แล้วก็มีเหตุการณ์ที่กระตุ้นในครั้งนี้นะครับ คือนะครับแพทย์ประจำบ้าน C เนี่ยอ้างว่านะครับ มีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งนะครับ เกี่ยวกับการผ่าตัดที่ใช้ความเชี่ยวชาญพิเศษ หรือว่าการผ่าตัดด้วยหุ่นยนต์ ทางการแพทย์ก็เรียกว่า Robotic Surgery นะครับ ซึ่งกำลังเป็นนวัตกรรมใหม่ที่กำลังเรียกว่าเป็นที่นิยมแล้วก็ร้อนแรงนะครับ โดยนะครับคือมีการเซตผ่าตัดนะครับ หรือนัดคนไข้มาผ่าตัดตามปกติ แต่ปรากฏว่าไปวันถึงวันผ่าตัดเนี่ยนะครับ คุณหมอก็เตรียมตัวทุกอย่างนะครับ ปรากฏว่าในทีมเนี่ยมาทราบเอานะครับว่าคนไข้เนี่ยไม่มีเงินที่จะจ่ายเงินเรื่องของค่าผ่าตัดด้วยหุ่นยนต์ เนื่องจากการผ่าตัดด้วยหุ่นยนต์หรือว่า Robotic Surgery เนี่ยยังไม่ผ่านอนุมัติจากกรมบัญชีกลางให้เบิกได้ แน่นอนก็เข้ามีค่าใช้จ่ายอาจจะเป็นหลักหมื่นหลักแสนก็ว่ากันไป บอกว่าคนไข้ไม่มีทำให้ทางอาจารย์ A อาจารย์ B เนี่ยโมโหนะครับ โมโหที่มีการผ่าตัดแล้วไม่ได้ผ่าตัดนะครับ ก็อาจารย์ A ก็เดินออกไปจากห้องผ่าตัดกลับบ้านไปเลยตามเนื้อหาที่แพทย์ประจำบ้าน C เล่านะครับ ปล่อยให้อาจารย์ B เนี่ยมาวิวาทะกับแพทย์ประจำบ้าน C แพทย์ประจำบ้าน C เนี่ยนะครับก็เขียนนะครับชี้แจงในหลายๆองค์กรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาควิชาของตัวเองที่ตัวเองเรียนอยู่ มหาวิทยาลัยที่ตัวเองเรียนนะครับ ตลอดจนแพทยสภา แล้วก็ราชวิทยาลัยศัลยแพทย์แห่งประเทศไทยก็คือเป็นราชวิทยาลัยที่รวบรวมคณะกรรมการเป็นศัลยแพทย์เอาไว้ด้วยกันนะครับ ก็เรียกว่าเรื่องราวเนี่ยส่งไปทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องขอความเห็นใจว่าตัวเองเนี่ย ถูกข่มขู่จากแพทย์ประจำบ้าน B นะครับใช่ว่ามีการกระชากคอเสื้อพูดจาดูถูกเหยียดหยามนะครับซึ่งอาจจะมีพฤติกรรมเหล่านี้มาก่อนแล้วเนื่องจากว่ามีคุณหมอหลายท่านเนี่ยออกมาให้ข้อมูลนะครับว่าก็รู้เราๆนะครับว่าเป็นพฤติกรรมของอาจารย์ B เนี่ยประมาณนี้นะครับทีนี้ก็เป็นประเด็นนะ drama กันอยู่หลายๆประเด็นนะครับประเด็นแรกเลยก็คือโจมตีไปที่อาจารย์ A และอาจารย์ B นะครับว่ามีข้อมูลว่าอาจารย์ A อาจารย์ B พยายามที่จะผ่าตัดด้วย robotic surgery หรือหุ่นยนต์เนี่ยมากจนเกินไป อาจจะมีการผลประโยชน์ แอบแฝงอื่นๆเช่นนะครับคือพยายามเรียนรู้ให้ไวแล้วก็ให้เร็วมีปริมาณเคสให้มากเพื่อที่ตัวเองจะกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วก็ไปผ่าตัดที่โรงพยาบาลเอกชนซึ่งแน่นอนได้เงินเป็นกอบเป็นกำนะครับ ก็ทำให้คนออกมาวิวาทะกันในเรื่องนี้ว่าเออเป็นการผ่าตัดที่เกินความจำเป็นหรือเปล่าแล้วก็พยายามที่จะเรียกเอาเงินจากคนไข้นะครับก็เป็นเรื่อง drama กันไป ผมพยายามวิเคราะห์แบบคนไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นะครับเล่าให้ฟังประมาณนี้นะครับหนึ่งเลยคือ เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างในทีมเนี่ยอันนี้ผมไม่ทราบนะครับแต่คิดว่าน่าจะมี ไม่งั้นแพทย์ประจำบ้าน C กับเพื่อนๆเนี่ยคงไม่ออกมาร่างจดหมายประมาณนี้ซึ่งก็ต้องบอกว่าผิดปกติที่ลูกศิษย์จะรายงานเรื่องเหล่านี้กับ องค์กรที่จะให้ประเมินการทำงานของอาจารย์นะครับถ้าไม่ได้ร้ายแรงจริงๆนะครับทีนี้ไอเหตุการณ์ที่ผมอยากวิเคราะห์เนี่ยเหตุการณ์วันที่มีการให้คนไข้ไปนอนอยู่บนเตียงผ่าตัดแล้วมันรู้ทีหลังว่าคนไข้ ไม่มีเงินที่จะจ่ายค่าผ่าตัดด้วยหุ่นยนต์อันนี้แปลก ปกติโรงพยาบาลทั่วไปนะครับจะมีการพูดคุยกับคนไข้เรื่องของการค่าใช้จ่ายโดยเฉพาะเคสที่ต้องมีการจ่ายเงินเองหรือค่าใช้จ่ายส่วนเกินเนี่ยอยู่แล้วนะครับจะไม่ปล่อยให้คนไข้มานอนโรงพยาบาลหรือแม้กระทั่ง ปล่อยให้คนไข้ขึ้นไปนอนบนเตียงผ่าตัดแล้วมาบอกเอาตอนนั้นว่าไม่มีเงินเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่าคนไข้จะต้องเข้ามาระบบเนี่ยต้องมีการใครจะจ่ายนะครับแล้วก็มีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เบิกได้ไหมก่อน เหตุการณ์เหล่านี้ไม่ควรจะเกิดขึ้นเลยนะครับถ้าเกิดขึ้นจริงๆอย่างที่แพทย์ประจำบ้านสีเล่าให้ฟังเนี่ย ก็ได้เป็นความผิดปกติของระบบที่ให้คนไข้ที่ไม่ได้มีเงินจะจ่ายแน่นอนคนไข้ไม่มีเงินจะจ่ายไม่ผิดอะไร แต่เมื่อมีเงินจะจ่ายเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนวิธีการผ่าตัดนะครับเพราะว่าการผ่าตัดเนี่ยมันมีหลายวิธีไม่ใช่เฉพาะใช้หุ่นยนต์ซึ่งอาจจะแพงที่สุดในปัจจุบันก็มีการผ่าตัดแบบดั้งเดิมซึ่งเบิกได้แน่นอนนะครับหรือการผ่าตัดที่ advance ขึ้นมาหน่อยคือการผ่าตัดด้วยการส่องกล้องแต่ไม่ได้ใช้หุ่นยนต์นะครับก็เป็นอันที่อยู่ในเฟสก่อนที่จะเป็นหุ่นยนต์นั่นแหละ นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นประเด็นหลักที่ผมสงสัยนะครับว่าเหตุการณ์มันเลยมาถึงจุดจุดนี้ได้ยังไงจนเป็นกลายเป็นต้องมีการวิวาทะหลังจากที่คนไข้เนี่ยก็โมโหที่ผ่าตัดเตรียมผ่าตัดแล้วไม่ได้ผ่าส่วนรายละเอียดยังไงทางมหาวิทยาลัยเองนะครับแล้วก็ทางแพทยสภาเองตลอดจนราชวิทยาลัยศัลยแพทย์นะครับก็ออกมาให้ข้อมูลแล้วว่าจะดำเนินการสืบสวนสอบสวนก่อนนะครับจะออกมาเล่าให้ฟังหรือออกมาแถลงผลให้ฟังว่าเหตุการณ์ที่มีการร้องเรียนใครถูกใครผิดอย่างไร ตอนนี้ก็อย่าเพิ่ง drama กันไปนะครับรอฟังจากสามหน่วยงานหลักที่จะออกมาให้ข้อมูล คลิปนี้เป็นแบบนี้ถ้าประโยชน์เช่นเคยฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อนๆของท่านนะครับอย่าลืมไลค์กับผมหมอนัทนะครับเพราะผมไม่อยากให้ทุกคน ป่วยครับ